สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีท่านใดบ้างคะในที่นี้ที่กำลังดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ค่ะ ท่านที่กำลังดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในขณะนี้ เคยไหมคะที่ ท่านพบรอยแดงตามปุ่มกระดูกของผู้ป่วย เมื่อเราใช้มือกดดู รอยแดงนั้นไม่หาย นั่นเป็นสัญญาณเตือนให้เราทราบว่าผู้ป่วยเริ่มมีแผลกดทับระยะที่หนึ่งแล้วนะคะ ถ้าหากเราไม่รู้จักวิธีป้องกัน รอยกดทับนี้ก็จะลุกลามขึ้น ในวันนี้มาดามก็จะมาแบ่งปันถึงวิธีการดูแลแผลกดทับในระยะที่หนึ่ง หากเราดูแลไม่ถูกต้อง การรักษาก็จะยากมากขึ้น และอาจจะลุกลามเป็นระยะ ที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ วิธีหยุดแผลกดทับระยะที่หนึ่งค่ะ เราจะดูแลแผลกดทับระยะที่หนึ่งอย่างไร ให้หายไวตามมาดามมาเลยค่ะ แผลกดทับระยะที่หนึ่งเราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ บริเวณปุ่มกระดูกของผู้ป่วยจะมีลักษณะแดง และมีลักษณะอุ่นกว่าบริเวณอื่น ๆนะคะ เวลาที่เราจะทดสอบดูให้เราใช้มือนะคะ กดลงไปที่บริเวณรอยแดงนั้นค่ะ หากเรายกมือขึ้นรอยแดงนั้นก็ไม่จางหาย นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณเตือนให้เราทราบว่า ผู้ป่วยเริ่มเป็นแผลกดทับระยะที่หนึ่งแล้วนะคะ ผิวหนังของผู้ป่วยจะยังไม่ฉีกขาดใด ๆ แต่ด้านล่างของผิวหนัง เนื้อเยื่อเริ่มมีการฉีกขาด และมีการไหลเวียนของเลือดไม่ดีแล้วนะคะ แต่ภายใต้ผิวหนังนี้นะคะ เริ่มมีการขาดเลือดไปเลี้ยง และผิวบริเวณนั้นอาจจะรู้สึกอุ่น หรือผู้ป่วยอาจจะรู้สึกเจ็บ เป้าหมายทองคำของเราตอนนี้ก็คือ การกู้คืนการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงบริเวณผิวหนังส่วนนี้ค่ะ ดูแลแผลส่วนนี้ให้รอยแดงจางหาย และไม่ให้เกิด ผิวแตกแยกหรือไม่ให้ผิวหนังเกิดการถลอกหรือ ไม่ให้ผิวหนังเปิดเข้าไปนะคะ ขั้นตอนการดูแลที่สำคัญค่ะ ข้อหนึ่งการพลิกตะแคงตัว หรือการพลิกตัวผู้ป่วยบ่อยๆ เป็นเป้าหมายที่สำคัญมากๆค่ะ แต่ผู้ป่วยแต่ละท่านมีความแตกต่างกันในด้านเรื่องความทนต่อการกดทับนะคะ เพราะการกดทับขึ้นอยู่กับหลายแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงเฉือนแรงเฉื่อย หรือแรงกดนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนสัมพันธ์กับ ที่นอนผู้ป่วยนะคะ เตียงนอนผู้ป่วย รวมถึงการจัดท่าทางของผู้ป่วยด้วย ดังนั้นการพลิกตะแคงตัวของผู้ป่วยบ่อยๆ จะช่วยให้ อาการกดทับลดน้อยลงค่ะ และเราจะสังเกตได้ว่าเราจะพลิกตัวผู้ป่วยบ่อยแค่ไหนให้เราสังเกตว่าเวลาที่ผู้ป่วยนอนทับลงไปบนที่นอนเนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่ที่ทำให้เกิดรอยแดงนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดรอยแดงนี้ขึ้น ต้องมีการพลิกตะแคงตัวหรือว่ามีการพลิกตัวทันทีค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วก็อาจจะพลิกตัวทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ข้อสอง ใช้อุปกรณ์เสริมในการหนุนหรือช่วยในการประคองผู้ป่วย แต่ไม่ควรใช้หมอนที่เป็นลักษณะโดนัท เพราะมันจะยิ่งไปกดทับเส้นเลือดบริเวณรอบๆแทนค่ะ ข้อสามค่ะ พยายามจัดท่าให้บริเวณที่มีรอยแดงให้ลอยพ้น ไม่ให้เกิดแรงกดทับ ข้อสี่ค่ะ ดูแลความสะอาดผิวหนังหลังการขับถ่าย เช่น การขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระนะคะ ซึ่งในการเช็ดทำความสะอาดหรือใช้สบู่ที่ไม่เหมาะสม อาจจะทำให้เกิดรอยถลอกหรือเกิดการบาดเจ็บได้ ให้รีบทำความสะอาดและรีบซับให้แห้งนะคะ การทำความสะอาดในปัจจุบันนี้ก็จะมีน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาด อุจจาระหรือปัสสาวะโดยตรง ซึ่งจะช่วยลดการระคายเคือง ซึ่งมีหลายยี่ห้อนะคะ อาจจะเลือกใช้ให้เหมาะสมค่ะ แล้วทาด้วยครีมป้องกันผิวหนังค่ะ หรือ skin barrier นะคะ ผิวหนังที่ชื้นแฉะจะเปื่อยง่ายมาก การทาครีมป้องกันผิวหนังชื้นแฉะ หรือ skin barrier cream จะช่วยปกป้องผิวหนัง และช่วยป้องกันไม่ให้แผลถลอกลุกลามได้ค่ะ ข้อควรระวังคือ ห้ามนวดบริเวณรอยแดงหรือรอยปุ่มกระดูกเหล่านี้นะคะ เพราะการนวดจะทำให้เนื้อเยื่อที่ช้ำอยู่แล้ว เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นค่ะ ข้อห้านะคะ เน้นเรื่องการดูแลอาหารค่ะ เน้นเรื่องอาหารโปรตีน เพื่อไปซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอนะคะ เน้นให้ผู้ป่วยรับประทานไข่ขาว อาหารเสริมทางการแพทย์ตามที่แพทย์แนะนำ และดื่มน้ำให้เพียงพอ ถ้าร่างกายขาดน้ำ แผลจะหายยากมากค่ะ สรุปนะคะ เมื่อพบว่าผู้ป่วยที่เราดูแลอยู่เกิดแผลกดทับในระยะที่หนึ่งนะคะ ให้คอยพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยบ่อยๆ ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หรือขึ้นอยู่กับสภาพของเอ่อผิวหนังของผู้ป่วยนะคะ ถ้ารอยแดงนั้นเป็นรอยสีม่วงคล้ำ หรือเริ่มมีตุ่มน้ำพอง ให้รีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันทีนะคะ
สำหรับวันนี้มาดามขอลาทุกท่านไปก่อน หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ